สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อใน PLC ของเราในปีการศึกษานี้นะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายค่ะ จากสภาพปัญหาที่สมาชิกในกลุ่มเราพบนะคะ ก็คือจะมีในเรื่องของคำศัพท์ การใช้คำศัพท์และโครงสร้างประโยคค่ะ ค่ะสำหรับเหตุผลที่เราเลือกแก้ไขปัญหาในเรื่องของคำศัพท์ การใช้คำศัพท์และรูปแบบประโยคนะคะ ถือว่า 3 อย่างนี้ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนภาษา และถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของทักษะการสื่อสารค่ะ จากเหตุผลดังกล่าวนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะทางภาษาเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราจำเป็นต้องเลือกใช้สื่อที่หลากหลายนะคะ โดยสมาชิกในกลุ่มเรานะคะ เลือกใช้ทั้งบัตรภาพ บัตรคำคลิปวิดีโอ และกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อนค่ะ สำหรับวิธีการดำเนินการนะคะ กลุ่มเรามีการประชุมปรึกษานะคะ บอกสภาพปัญหาของแต่ละคนค่ะว่ามีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งปัญหาที่เราตรงกันก็จะเป็นในเรื่องของคำศัพท์ การใช้คำศัพท์และรูปแบบประโยคค่ะ หลังจากเราตกลงนะคะ ในเรื่องของสภาพปัญหาเสร็จแล้วก็จะมีการดำเนินการโดยการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล ตัวอย่างงานวิจัยนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ทุกคนพบค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการเขียนนะคะแผนการสอนค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ จากนั้น เรามีการทดลองสอนค่ะ โดยได้รับคำแนะนำนะคะ จากสมาชิกในกลุ่มที่มีความชำนาญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการสรุปค่ะว่าหลังจากที่เราจัดการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ผลของการจัดการเรียนการสอนนั้น นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ และมีทักษะทางภาษาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับผลการจัดการเรียนการสอนนะคะ พบว่านักเรียนเนี่ยมีความสามารถมีทักษะในการสื่อสารเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งการจัดกิจกรรมของเรานะคะ เน้นในเรื่องของผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ